บริษัท เฮลธ์แคร์ เทอราพิวติกส์ จำกัดในเครือกลุ่มบริษัท ซี เอ็ม ซี ไบโอเทค จำกัด ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับโรงพยาบาลวิภาวดี ในการจัดตั้งศูนย์รังสีศัลยกรรมประสาท แกมมาไนฟ์ ภายใต้ชื่อ ศูนย์รักษาด้วยแกมมาไนฟ์สยาม ศูนย์รักษาโรคสมองและระบบประสาทแห่งเดียวในประเทศไทย ที่ใช้เทคโนโลยี Leksell Gamma Knife มาตรฐานระดับโลก โดยมีนายอดิศร มีชัยเจริญ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เฮลธ์แคร์ เทอราพิวติกส์ จำกัด ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับนายพิจิตร วิริยะเมตตากุล กรรมการผู้จัดการโรงพยาบาลวิภาวดี ทั้งนี้ศูนย์มีแผนจะเริ่มเปิดให้บริการในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรองรับความต้องการการรักษาของผู้ป่วยทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย
ตัวผมเองนะครับเป็นผู้นำเข้าและเป็นตัวแทนจำหน่ายในส่วนของเครื่องมือแพทย์ตัวนี้นะครับภายใต้ในส่วนของแบรนด์ที่ชื่อเรียกว่า Elekta นะครับหรือในส่วนของถ้าเป็นตัวที่เราเรียกกันในส่วนของภาษาทางด้านการแพทย์เราเรียกตัวนี้ว่า Leksell Gamma Knife นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นเลยนะครับผมเมื่อเราได้รับเป็นตัวแทนจำหน่ายสำหรับในส่วนของตัวนี้นะครับเรามีความรู้สึกว่าค่อนข้างแปลกใจนะครับผมคือผมอยู่ในวงการในเรื่องของเครื่องมือแพทย์มาค่อนข้างนานนะครับสิ่งที่แปลกใจคือในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือนี้หลังจากที่เราไปดูในเรื่องของสเปคแล้วเราไปศึกษาในเรื่องของ paper ของมันตัวนี้เป็นตัว Gold Standard เลยที่เป็นตัวรักษาที่ดีที่สุดสำหรับในส่วนของโรคเกี่ยวกับทางด้านสมองหรือในส่วนของระบบประสาทอันนี้ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเมืองไทยยังไม่มีนะครับก็เข้าใจว่าในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีราคาค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นคือเราก็เลยว่าเอ๊ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนอกเหนือจากในเรื่องของอ่าราคาหรือในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะต้องมาเรียนรู้นะครับดังนั้นคือสิ่งที่เราก็เริ่มศึกษานะครับสิ่งที่เราต้องหาในเรื่องของพันธมิตรสำหรับในเรื่องของการร่วมในเรื่องของการร่วมทุนหรือในเรื่องของการร่วมในเรื่องของธุรกิจเพื่อให้บริการในส่วนของผู้ป่วยสำหรับในส่วนของตัว Leksell Gamma Knife ตัวนี้นะครับเราก็มีศึกษาในส่วนของโครงสร้างของโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลนะครับก็หนึ่งในส่วนของโรงพยาบาลที่เรามองว่าน่าจะเหมาะสมกับในส่วนของเรามากที่สุดนะครับก็คือในส่วนของโรงพยาบาลวิภาวดีจุดหนึ่งเลยสิ่งที่ผมได้นโยบายนะครับจากในส่วนและเป็นความตั้งใจในส่วนของตัวเองด้วยนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่โรงพยาบาล ก็น่าจะเป็นในส่วนของที่มีเป้าหมายในเรื่องของการให้บริการในส่วนของผู้ป่วยในส่วนของทุกระดับทุกชั้นนะครับให้เข้าถึงได้ไม่ว่าจะคนที่จะมีในเรื่องของทรัพย์ในเรื่องของการที่จะมารับการรักษาในโรงพยาบาลในบางโรงพยาบาลอาจจะมีข้อจำกัดในส่วนของตรงนี้ซึ่งในส่วนของวิภาวดี โดยเฉพาะในส่วนของผมได้มีโอกาสได้สัมผัสกับในส่วนของท่านชัยสิทธิ์นะครับซึ่งท่านก็ได้มีให้นโยบายให้วิสัยทัศน์ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันแล้วก็แชร์ในเรื่องของแนวความคิดซึ่งตรงนั้นผมรู้สึกประทับใจในส่วนของท่านชัยสิทธิ์มากๆเลยที่เขาบอกว่าเฮ้ยเราก็ต้องเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ไม่ไม่ใช่การบล็อกหรือคนที่เข้าถึงไม่ได้จากในเรื่องของการที่เขาไม่มีในเรื่องของทุนทรัพย์ในเรื่องของการรักษาดังนั้นคือในส่วนของตัวเป้าหมายตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เราช่วยในเรื่องของการ ทำในเรื่องของการทางด้านการให้บริการทางการแพทย์เพื่อให้ในส่วนของของทุกระดับแต่คำถามที่บอกว่าเอ๊ะเราตัดสินใจกันนานไหมต้องบอกเลยว่าไม่นานเลยสำหรับในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการร่วมมือในวันนี้นะครับ
สำหรับผมในแง่ของตัวโรงพยาบาลเองอะครับก็รู้จักกับคุณอดิศร เอ่อในแง่จริงๆก็เคยมีมีการเอ่อคุยกันตั้งแต่ รู้จักกับทางบริษัทในเครือของเขาก็คือบริษัท ซี เอ็ม ซี ซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์มานานแล้วนะครับส่วนของตัวโรงพยาบาลเองก็อยากจะทำเน้นเรื่องของการรักษาโรคยากมากขึ้นโดยเฉพาะโรคของทางด้านมะเร็งเพราะว่าจำนวนคนไข้ ที่เป็นที่ที่ที่ไม่สบายในด้านของโรคมะเร็งเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเป็นนัยสำคัญนะครับตอนนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยที่เพิ่มสมัยก่อนอาจจะเป็นเรื่องของหัวใจแต่ตอนนี้ก็คือเรื่องของมะเร็งมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็มองหา product ที่ ในแง่ของการรักษาคนไข้ที่มันยากมากขึ้นซับซ้อนมากขึ้นนะครับส่วนเรื่องของเครื่อง Gamma Knife เนี่ยโอกาสประจวบเข้ามาพอดีกับทางบริษัท Healthcare Therapeutics ซึ่งก็ต้องขอบคุณทาง Healthcare Therapeutics ที่เลือกเรานะครับ เราก็ ประจวบโอกาสประจวบเหมาะพอดีเพราะว่าเรามีมีห้องที่สามารถรองรับตัวเครื่องที่เป็นกัมมันตรังสีตัวนี้ได้ ก็ได้มีการคุยกันตั้งแต่ช่วงประมาณไตรมาสสามของปีที่แล้วก็เราก็เตรียมสถานที่เตรียมความพร้อมมาตลอดนะครับก็จนได้ บรรลุข้อตกลงกันแล้วก็คิดว่าน่าจะเริ่มเปิดให้บริการได้น่าจะช่วงประมาณไตรมาสสองหรือสามของปีนี้นะครับซึ่งอย่างที่คุณอดิศรพูดก็คือเราตั้งใจว่าศูนย์นี้เราอยากจะเปิดรับผู้ป่วยในทุกๆสิทธิ์ถ้าเป็นไปได้ก็คือหลังจากที่เราเปิดศูนย์แล้วเราก็จะไปยื่นสมัครในโครงการของรัฐบาลนะครับที่สามารถให้ผู้ป่วยที่เอ่อ refer มาจากโรงพยาบาลรัฐก็สามารถเข้ามาใช้ได้เช่นกันนะครับก็คือรองรองรับทุก ผู้ป่วยสำหรับทุกชั้นนะครับ
ในส่วนของผมเข้าใจว่าในส่วนของทุกอย่างพอเราเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะต้องอาศัยความชำนาญ แต่อย่างล่าสุดที่เราไปดูงานในโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลชั้นนำและใช้เครื่องนี้มาจนคุ้นเคยจนมีความสามารถในเรื่องของการใช้งานได้ค่อนข้างดีจะเห็นได้ว่าในส่วนของเขาสามารถรับในส่วนของผู้ป่วยได้มากกว่าสิบคนต่อวัน นะครับในส่วนของทั้งปีนี้เขาสามารถให้บริการผู้ป่วยได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ราย นะครับคือจะเห็นได้ว่าดังนั้นคือถ้าสมมติถ้าเรามีความชำนาญนะครับแล้วก็เราสามารถในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของ workflow และแพทย์หรือในส่วนของนักฟิสิกส์มีความชำนาญมากขึ้นผมเข้าใจว่าในเรื่องส่วนของระดับ workload ระดับ สิบ คนต่อวันก็น่าจะพอได้อยู่
ครับตอนนี้ก็เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วฮะเรามีการส่งแพทย์ไป ดูงานที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการไป training ที่ตุรกีนะครับแล้วก็ในส่วนของไม่ว่าจะเป็น นักรังสีหรือว่าทีมพยาบาลอื่นเราก็เตรียมไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ครับตอนนี้ก็เตรียมเป็นการเตรียมความพร้อมส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสถานที่นะครับส่วนเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาเครื่องมือนี่ผมไม่กังวลเลยเพราะว่าทางบริษัท Healthcare Therapeutics เขา เป็นผู้ชำนาญด้านนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็ดูแลเครื่องนี้ในหลากหลายประเทศก็คิดว่าไม่น่าจะมีประเด็นอะไรในเรื่องของการให้บริการกับคนไข้ไม่น่าจะมีการสะดุดอะไรในการรักษาคนไข้ครับ
ในส่วน จริงๆมันมี criteria ของมันนะครับแต่ในส่วนของ Gamma Knife จุดเด่นของมันเลยนะครับอย่างที่มีเรามีเลคเชอร์นะครับก็คือในเรื่องของระบบในเรื่องของการที่เป็นเนื้องอกหรือเป็นก้อนในสมองนะครับก็คือในส่วนของโรคที่เป็นเนื้องอกทั้งหมดนะครับ ปกติมะเร็งเนี่ยอาจจะจุดเริ่มต้นมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่สมองมันอาจจะอยู่ที่จุดอื่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตับนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทรวงอกหรือบริเวณอื่นๆแต่มันจะมีการแพร่กระจายนะภาษาการแพทย์เราเรียกว่า metastasis นะครับมันจะมีการกระจายไปในส่วนของตัวสมองนะครับปัจจุบันเราใช้ในส่วนของตัวเครื่องฉายแสงเป็นตัวในเรื่องของการระงับความเจ็บปวดนะครับและลดในเรื่องของความความ การเจริญเติบโตที่ผิดปกติของเนื้อเยื่อที่ส่งผลต่อในเรื่องของการใช้ชีวิตของผู้ป่วยนะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้กับในส่วนของตัวสมองและส่วนอื่นๆด้วยแต่ในเรื่องของ Gold Standard ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเนื้องอกนะครับอีกอันหนึ่งนะครับที่จะเพิ่มมิติในเรื่องของการรักษานะครับก็คือในเรื่องของทางด้านเส้นเลือดโป่งพองในสมองนะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับก็จะเป็นตัวใช้เครื่องตัวนี้เข้ามาช่วยในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการรักษาและในส่วนของอีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างเอฟเฟกเลยเมื่อเรามีก้อนนะครับพฤติกรรมในเรื่องของที่เอฟเฟกต่อการใช้ชีวิตของผู้ป่วยคือจะเกิดอาการพูดได้ยากนะครับปากเบี้ยวหรือในเรื่องของการใช้ชีวิตการทรงตัวการเดินนะครับซึ่งตรงนี้จะมาช่วยในเรื่องของการรักษาในในเชิงนี้ภาษาแพทย์เราเรียกว่า functional นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการใช้ชีวิตของผู้ป่วยที่ทำให้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นนะครับ
สำหรับตัวโรงพยาบาลเองผมมองว่าถ้ามันมี demand คือมีคนไข้ที่เขามีการใช้ตัวเครื่องนี้ค่อนข้างเยอะเราก็อาจจะมีการขยายนะครับก็ขยายอาจจะขยายไป เป็นสองเครื่องสามเครื่องหรือขยายไปตามจุดต่างๆที่ที่คิดว่ามีความต้องการใช้ของคนไข้นะครับก็คือต้องการให้มัน ได้ทั่วถึงบริการได้ทั่วถึงทั้งประเทศนะครับ แล้วก็นอกจาก การให้บริการคนไข้ผมก็คิดว่าตัวนี้อย่างอย่างน้อยมันก็เป็นการ สื่อออกไปให้ข้างนอกให้ประเทศต่างๆรู้ว่าเออเมืองไทยเนี่ยก็มีบุคลากรมี ผู้ที่ชำนาญสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศชั้นนำอื่นๆจริงๆก็มีเครื่องมือตัวนี้อยู่แต่ที่เมืองไทยเนี่ยยังไม่มี ก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมศักยภาพของวงการแพทย์ไทยไปทั่วโลกนะครับก็แล้วก็นอกจากนี้ตัวโรงพยาบาลเองก็ได้พัฒนาบุคลากร ในการใช้เครื่องมือที่ซับซ้อนนะครับ ก็ให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นคุ้นชินกับการใช้เครื่องมือที่มีความซับซ้อนมากขึ้น